เจ๊ดำทอล์คคุยทุกเรื่องกับคนที่อยากคุย อ่าแล้วถ้ามองในเรื่องของ e-sport ตอนนี้มันมาค่อนข้างไกลมากพี่แว่นพี่บูตอนนี้มันกลายเป็นระดับโลกเด็กไทยนี่แม่งเป็นแชมป์โลกไม่รู้กี่เกมต่อกี่เกมนะ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ถามในมุมของคนที่ run วงการมันตั้งแต่แรกพี่แว่น มีอะไรจะแนะนำน้องๆไหมที่ทุกวันนี้อ่ะต้องบอกแบบนี้เด็กติดเกมกับ pro player นี่แม่งต่างกันแค่แบบพลิกฝ่ามือเลยนะพี่แว่นมีอะไรแนะนำน้องๆไหม
อืม
ของผมของผมก็แค่ไอ้ balance ชีวิตให้ดีแหละเออเดี๋ยวพี่วูน่าจะเป็นเป็นเป็นลึกหน่อยของผม
อืม
อ่า
อะกลางๆก็คือ คือเล่นให้สนุกอะเล่นให้สนุกแล้วก็ balance ให้คือประเทศเราอะยังต้อง มีพึ่งการเรียนนะ
อ่า
อืม
การเรียนยังสำคัญอยู่ยังสำคัญอยู่
ต้องอยู่กับพ่อกับแม่อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะคือแบบพ่อแม่ต้องการอะไรให้ทำงานบ้านอะไรก็ก็
เออ
อืม
ทำให้เสร็จก่อนแล้วกัน
เออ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 
แล้วเราถึงค่อยมาเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็เอาง่ายๆว่าแบ่งเวลาให้ดี
balance เออแบ่งเวลาให้ดีแล้วกัน
เออแล้วก็หน้าที่ที่ต้องทำก็ทำให้ดี
ใช่หน้าที่จะต้องเรียนหรือว่าบางคนจะต้องทำงาน
อืมอืม
ทำงานนอกทำงานบ้านอะไรเงี้ยผมว่าจัดการให้
อ่า
อืม
เสร็จก่อนผมเชื่อว่า ส่วนมากนะถ้าพ่อแม่เห็นว่าเราจัดการอะไรพวกนี้เสร็จแล้วอ่ะเราจะไปเล่นเกมสักแป๊บหน่อยเออมันก็ไม่น่าจะจะติด
เขาก็ปล่อยแล้วอืมก็ถือว่ารับผิดชอบตัว
อืม
อะไรนะ
เองได้
ใช่ใช่
อันนี้ในมุมของผู้ใหญ่นะอย่างพี่แว่นนะทีนี้ในมุมของโค้ชและ
ฮะ
ครับ
player แล้วก็พี่ๆที่คอยดูแลน้องๆที่เป็น
อืม
pro player พี่บูมีอะไรแนะนำน้องๆยุคนี้
ครับ ก็ ก็ผมผมมีความรู้สึกว่าตั้งแต่คำว่า e-sport มันเป็นกีฬาเนี่ย
จ้ะ
ทุกคนก็ดีใจกันหมดเลย
เออ
ทุกคนก็ happy กับมัน
โดยเฉพาะคนในวงการนะ
อืมอืม
ใช่ใช่
อืม
อืมอืม
ครับตัวผมเองก็
อืม
happy พี่บาร์ happy ทุกคน happy หมดแน่นอนโดยเฉพาะคนทำงานหลังบ้านแต่พอสุดท้ายพอเราได้ทำงานกันจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีบางอย่างที่คำนี้มันน่ากลัวเหมือนกัน
อืม อ๋อ
เพราะว่ามันเหมือนยังไม่เป็นกีฬาจริงๆเหมือนน้องๆยังคิดว่าตัวเองเป็นคนเล่นเกมอยู่
เหมือนบางทีเป็นข้ออ้าง
อ่าอะไรอย่างเงี้ย
เล็กๆว่าแบบเอ้ยมันก็แค่เกมแต่เปล่านะตอนตอนนี้คุณเป็น
ใช่
pro player แล้วนะ
ถูกต้อง
เออ
ถูกต้อง อันนี้ที่ผมผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราอาจจะต้องลงลึกไปในเรื่องของคำว่านักกีฬามืออาชีพซะแล้วแหละ
เออเออ อื
ว่าไอ้คำว่านักกีฬามืออาชีพเนี่ยจริงๆอ่ะทำอะไร
ม เราต้องทำตัวยังไงแล้วต้องปฏิบัติตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้อง
มัน
เนาะ
ใช่ครับ
มันมันทั้งในสนามและนอกสนาม
ใช่มันไม่ใช่แค่เล่นเกมเก่งอย่างเดียวนอกสนามก็ต้องต้องทำได้ด้วย
เออเออ อ่า คือถ้าเป็นนักกีฬาจริงเนี่ยเขาจะมีคำว่า on and off pitch ก็คือ
อืมอืม
อ่า
ในสนามคุณจะ perform ยังไงจะเล่นดียังไงนอกสนามคุณจะทำตัวยังไงด้วย
ใช่เจ๊ลองคิดดูอ่ะตอนนี้ไปซีเกมละ
อ๋อ จ้ะเออใช่ใช่ใช่
ไปเอเชียนเกมละแล้วเดี๋ยวจะไปโอลิมปิก
โอลิมปิก
โอลิมปิก
แล้ว
ด้วย
แล้วคุณไปทำตัวไม่ดีคุณจะไปอยู่ฟังก์ชันไหนของการแข่งขันกีฬาระดับโลกแบบนี้
อืม ต่อให้คุณเก่งก็ตามอะนะ
ถูกต้องครับถูกต้องผมก็เลยมีความรู้สึกว่าฟังก์ชันนี้เป็นฟังก์ชันที่น้องๆรุ่นใหม่อาจจะต้องตีโจทย์ตรงนี้ให้แตกนิดนึงว่า
เออเออ อ่าอ่า
e-sport เป็นกีฬาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า role model มันคือนักกีฬา
เด็กๆที่จะเข้ามาเป็น pro player ล่ะพี่บู
อืม
เบื้องต้นอันนี้อาจจะแนะนำในมุมของ pro player แล้ว
ครับ
อืมอืม
เอาน้องๆที่แบบเฮ้ยกูว่ากูก็พอใช้ได้เก่งเว้ยแนะนำยังไงให้เขายกระดับ
อ่าฮะ โอเคผมยกผมผมแนะนำในฐานะที่เราอยู่ในประเทศไทยด้วยแล้วกันก็จะเสริมของพี่บาสคือบางอย่างเนี่ยมันต้องดูแล้วก็ต้องเรียนรู้กับมันและศึกษามันด้วยเพราะว่าเกมบางเกมมันไม่ได้เป็น
จ้ะ อืม เออ
e-sport
อ่า
เกมบางเกมมันไม่ได้เป็นระดับโลก
อืม
เพราะงั้นฟังก์ชันในความคิดเราเนี่ยต้องเลือกก่อนว่าเราจะเล่นเกมเพื่ออะไร
อืม
อืมอืม
ในไทยนะ
อืม
อาจจะเพื่อสนุกก็เกมอะไรก็ได้เล่นไป
ถูก ไปเลย
อืมอืมอืม
เล่นไป
อ่าเล่นเพื่อหารายได้อ้าวก็ต้องเป็นเกมที่มีเงินเยอะๆถูกต้อง
อืมอืม อ่าแล้วก็เป็นเกมที่แบบคนเล่นเยอะๆ เออเออ
อ่าอยากเป็นเกมระดับโลกก็ต้องไป Dota ทู ก็ต้องไป Counter Strike ก็ต้องไป Worldwide
อ่าอันนี้ worldwide นะแข่งกันทั่ว
อืม
นะ
โลกนะเออ
อืมอืม
อ่าคุณต้องตีโจทย์นี้ให้ออกก่อน
เออเออ อ่า
และอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญที่สุดคือคุณทิ้งอะไรไม่ได้
อืม
การเรียนคุณพ่อคุณแม่
เออจริงจริง
อย่างผมอะเจ๊ผมอะคุณแม่เนี่ยเริ่มจากการห้าม
อืมอืม
มาเป็นเหมือนแบบเข้าใจเนี่ยจากอะไรรู้ไหมฮะจากหาเงินได้นะไม่ได้
อ่าอ่า
อืม
จากเป็นแชมป์ประเทศ
อ๋อ
ตอนเป็นแชมป์ประเทศอะเฮ้ยมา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 อย่างเงี้ย
อ๋อคืออันนี้ผู้ใหญ่อ่ะเขาจะตัดสินเราจากบางเรื่อง
ถูกฮะ
ไม่เหมือนที่เราตัดสินตัวเองนะ
อ่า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 
ใช
ถูกไหม่เพราะเรารู้สึกเฮียกูมาถึงตรงนี้แล้วกูเป็นแชมป์โลกแล้วกูเป็นแชมป์ประเทศแล้ว
อืมอืมอืม
สำเร็จแล้ว
เฮ้ยกูเป็นแชมป์ทัวร์นาเมนต์แล้ว
อ่าแต่แม่ยังอยู่อย่างนี้อยู่แฮ่แม่แม่แม่
อืมอืม
อ่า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 
แม่แม่เพราะว่าเรายังต้องผมว่ามันอยู่ในยุคของการปรับเปลี่ยน
อ่าถูกถูก
มันยังไม่ได้เป็น e-sport แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะหารายได้เลี้ยงดูทั้งตัวเองและครอบครัวและคนที่รักได้แบบ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เออเออเออ
ครับผม
เออมาเนี้ย
ทีนี้ถ้าเกิดโอ้โหนี่ถือว่าเป็นคำแนะนำนะน้องๆใครที่เล่นเกมอยู่หรือว่าอยากจะยกระดับไปเป็น pro player
อืม
ฟังสองคนนี้ไว้สักนิดก็จะดีนะเออเพราะนี่เขาอยู่ในวงการมานานแล้วถามกลับมาที่พี่แว่น
ครับผม
วันที่เราเริ่มเข้ามาอยู่ในวงการเต็มตัวเนี่ยคุณพ่อคุณแม่หรือครอบครัวเห็นด้วยไหมเพราะว่าเอาตรงนะวัยเราอะ
โน
ตอนนั้นอะ
โอ้โหดำมืดเลย
โอ้โห นึกออกไหมมึงทำไมไม่เป็นพนักงานออฟฟิศ
อ่าใช่ใช่ใช่
มึงทำไมไม่รับราชการ
ใช่ใช่
มึงทำไมไม่ค้าขายล่ะเออ
จุดจุดที่พ่อแม่ยอมรับก็คือไม่ใช่จุดที่เราพูดให้เขาเข้าใจ
อืม
แต่เป็นคนข้างบ้าน
โอ้
คนข้างคนข้างบ้านไปพูดว่าเฮ้ยเห็นลูกคุณในเดลินิวอ่ะใช่ลูกคุณหรือเปล่า
กูจินต กูจินตนาการว่าห่างกันในพ่อแม่เมื่อกี้แกเป็นคนข้างบ้านซะ
อ๋อ อ๋อป้าเงี่ยมป้าเงี่ยมข้างบ้าน
เออ นั่นนั่นใช่ใช่ลูกคุณหรือเปล่า
ไปดูหนังสือพิมพ์ อ๋อแล้วก็ลุงแสวงที่ไปอยู่สภากาแฟ
เออเออ
ที่ที่เวียงสาที่น่าน
อารมณ์นั้น
เปิดหนังสือพิมพ์ดู
โอ้นั่นลูกครูเปียกนี่หว่า เราเราไปถามเขาหน่อยพ่อก็ยืดใหญ่เลย เอ้ยลูกกูเว้ย
เออ
แล้วก็เขาเขาได้รับ message ที่มันมาจากคนอื่นแต่แต่เราก็เข้าใจไงคนบ้านนอก
เออ ไมาแต่ว่าจริงๆนะอันนี้เรื่องจริงนะคนแก่นะ
จะเป็นอย่างนี้คนแก่ด้วยเป็นอย่างนี้
อืม
ใครพูดไม่เท่ากับคนอื่นๆนะลูกพูดเนี่ยยังอืมจริงหรือเปล่า
จริงหรือเปล่า
แต่พอคนอื่นพูดเฮ้ยจริง
เขาเขาไปเห็นเราจากสื่ออื่นที่เรา
ถือว่ามีแนวทาง
เขาก็ภูมิใจเขาภูมิใจ
ไม่ได้บอกเขา
เออเออ
แหละ
เออแล้วก็ประกอบกับหลังๆมาเราก็เริ่มพอเขาเห็นปุ๊บเราก็เริ่มแบบหาเงินหาทอง
เออ อ่ะเริ่มดูแลตัวเองได้แล้วก็ดูแลเขาได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ตั้งธุรกิจได้ดูแลตัวเองได้อะไรอย่างนี้ใช่ใช่ใช่
แล้วถ้าเกิดจะแนะนำผู้ปกครองในยุคปัจจุบันพี่แว่น เออแนะนำยังไงดีกับที่มีลูกเล่นเกมลูกอยากจะเป็น pro player อยากจะเป็นยูทูบเบอร์อยากจะเป็นอะไรที่
ฮะ
อืม
มันไม่อยู่ในหลักสูตรการเรียนเออ
สายอาชีพใหม่ ก็ ที่จริงต้องต้องต้องยอมยอมรับก่อนว่าเรายุคนี้เราไปห้ามเด็กไม่ได้
อ่าถูก
ด้วยตัวโดยตัวตัวผมเองเจ๊ก็น่าจะเหมือนกันพี่โคมอาร์ตนี่ยิ่งแล้วใหญ่ก็คือ
อืม
เออ
ยิ่งห้ามเนี่ยกูยิ่งเสาะหาเลย
ถูกต้องแล้วทุกวันนี้สอบหาง่ายด้วย
อืม
อ่าอ่า
ทุกวันนี้แค่ปลายนิ้วเจอแล้ว
ใช่ใช่
ยุคก่อนเราเนี่ยถ้าห้ามเนี่ยโอ้เป็นอาทิตย์กว่าจะรู้เรื่องเพราะ
อ่าถูกถูก
ไปหาหนังสือหาอะไรดูถูกไหมเดี๋ยวนี้แม่งแค่นาทีเดียวก็รู้แล้ว
ใช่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  เราต้อง ปรับปรับตัวฮะเรียนรู้ที่อยู่กับเทคโนโลยีที่มันใกล้ตัว
อืม
อันนี้หมายถึงฝ่ายผู้ปกครองนะ
จริงๆ ใช่ครับผู้ปกครองแล้วก็ที่จริงพอปรับตัวแล้วคุณถ้าคุณอยู่ใกล้อยู่ด้วยกันตลอดเนี่ยคุณก็เห็นแล้วพฤติกรรมลูกเป็นยังไงคุณเขาเล่นเกมอะไรนู่นนี่แค่แค่ดูว่าเอ้ยเกมนี้ปุ๊บปุ๊บแล้วเดี๋ยวนี้ผู้ปกครองก็สามารถใช้สมาร์ทโฟนหาข้อมูลว่า
อืมอืมอืม เช็คได้
สิ่งที่ลูกเล่นอยู่เป็นยังไงแล้วก็เข้าหาลูกโดยการพูดคุยภาษาเดียวกันเฮ้ย
อ่า เออ
อืม
เล่น อาร์ วี เหรออ่าเล่นตัวเดียวกันอ่ะเล่นกดด้วยกันดิ
อ่า เออเออเผลอๆหลังๆก็ลูกเลิกแล้วพ่อติดตอนนี้
อ่า
พ่อติ พ่อเลิกเถอะเลิกเถอะ
พ่อไปส่งหนูไปโรงเรียนได้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่งก็นี่แหละมันมันจะกลายแกปแกปความห่างมันจะ
อ่ามันก็จะแคบลงอ่า
ลดลงใช่แล้วจะทำให้ลูกรู้สึกแบบ ผมคิดแทนแล้วกันนะถ้าถ้าผมมีมีมีพ่อที่แบบเล่นเกมด้วยกันอ่ะมันจะคุยกันง่าย
เออเออ อ่า อ่า
ยอมยอมรับว่าผมกับพ่อเองก็ก็จะมีแกปอยู่ที่แบบ
อ่ามันด้วยคนสมัยก่อนเนาะ
ใช่คนสมัยก่อนที่มันยังไม่ไม่ลงรอไม่ไม่แบบไม่เข้าใจกันร้อยเปอร์เซ็นต์
คือไม่ได้ซิงก์กันอ่ะ
ไม่ได้ซิงก์กันเพราะว่าพ่อก็ไม่ได้อยู่ในเทคโนโลยีอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อ่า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 
แต่ว่าถ้าถ้ามีคนมาคุยกับผู้ใหญ่มาคุยกับเราเรื่องเกมอ่ะเราจะรู้สึกแบบอยากพูดอ่ะ
เออ
อืม
นึกออกปะ
เออใช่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 
คุยเรื่องเดียวกันอ่ะเหมือนแบบมีคนมาคุยเรื่องเรื่องบอลอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็อยากแบบอ๋ออย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้ใช
อ่าถูกถูกถูก เออเมาส์มอยกันเลย
่
อ่านี่ในมุมที่พี่แว่นแนะนำแล้วพี่บัว
ใช่ใช่ใช่ ครับก็ของผมเนี่ยที่บ้านยอมรับก็เพราะหาเงินได้
เออ
จากที่แบบเอ้ยเราได้เป็นพิธีกรอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เริ่มใช่เขาก็เริ่มหมดห่วงแต่ก็ยังคอยเตือนอยู่เพราะมันเกี่ยวกับเกมอยู่ดี
อ่าเป็น caster เป็นนักพากย์เป็นอะไร อ่า อืมอืม อ่ามันก็ไม่รู้ว่ามันจีรังยั่งยืนแค่ไหนถูกไหม
ใช่ครับแต่ถ้าแนะนำเหมือนแบบคุณพ่อคุณแม่ในยุคนี้ผมมีความรู้สึกมันเหมือนทำธุรกิจอะ
อืม
คือโลกมันหมุนตลอดเวลาเลย
โอ้จริง
มันก็มีอะไรที่เข้ามาใหม่ตลอดเวลาอย่างเมื่อก่อนถ้าเราพูดตรงๆตอนผมเตะบอลนะมันไม่ใครจะมาคิดว่าโลกฟุตบอลมันจะเป็นอาชีพได้แบบนี้ใช่ไหมครับ
เออ ไทยลีกจะแบบนักนักบอลเงินเดือนหลักแสนหลักล้านนะ
อืม อ่าอ่าอ่า
ขับรถกันโอ้โหดีๆทั้งนั้นอะไรชีวิตดีๆทั้งนั้นเนี่ยมันถ้าย้อนกลับไปสิบห้า
อืมอืมอืม
สิบแปดปีแล้วมันนึกภาพนี้ไม่ออกเพราะงั้นผมว่าตอนนี้มันอยู่ในช่วงของการปรับเปลี่ยนที่
เออ
เมื่อปี สองพันห้า ผมไปแข่งขันที่มาเลเซีย
จ้ะ
รัฐมนตรีเป็นผู้หญิงมาเปิดงานเขาพูด สองพันห้า นะเจ๊เขาพูดว่าห้ามเด็กเล่นเกมไม่ได้หรอก
อ่า อ่า
ทำยังไงดีกว่าให้เด็กเล่นอย่างถูกวิธี
สิบเจ็ดปีที่แล้ว
สองพันห้าเขาพูดเรื่องเนี้ย
โห แปลว่า vision ของเขาในตอนนั้นนี่เขาไป
เฮ้ยคุณอย่าเทียบกับใครนะคุณอย่าเทียบ
เอ้ ย
เขาไปไกลแล้วนะ vision น่ะแต่ของเรานี่ยังแบบไม่รู้ไม่รู้
ใช่
ไม่รู้
<laughs> ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าคุณพ่อคุณแม่ถ้าเราศึกษาหรือเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องเกมซะหน่อย
อืม
ไม่ต้องลงลึกก็ได้เราก็จะได้รู้แล้วว่าลูกคุณน่ะมีพฤติกรรมแบบไหน
อ่
อืม
เช่นนั่งเล่นมาริโออยู่คุณจะได้รู้แล้วสมมติลูกคุณบอกไม่ป้าผมจะเล่นมาริโอให้เป็น
า
e-sport คุณก็ได้เข้าใจว่ามาริโอไม่ใช่ e-sport
ไม่ได้ไม่ได้
เราจะได้แนะนำลูกว่าเอ้ยลูกเอ้ยเล่นให้มันคลายเครียดลงไปเล่นกับลูกซะหน่อยอย่างที่พี่บาสบอก
เออ
อ๋อ
แล้ว
เออ
ลูกอืม
ก็ควบคุมเวลาเขา
อืมอืม
ลูกไปเล่น อาร์ วี ดิเล่นสักพักอู้ไม่งเล่นเฮียอะไรเนี่ยเฮียชิบหายสัตว์
แล้วแล้วไม่ใช่เลยนะลูกอ่ะนิ่งเลยนะ
อ่า
ไอตัวพ่อเนี่ยโกรธ
ไอตัวพ่อเนี่ยกลัวพ่อจะควบคุมไม่อยู่
หยอกหยอกหยอก
หยอกหยอกไม่อย่างเงี้ยผมว่ามันจะได้รู้จักฟังก์ชันอ่ะแต่ถ้าลูกบอกเฮ้ยป๊ากำลังแข่งขันเกมนี้อยู่สมมติ
เออเออ อ่าอ่า
อาร์ วี
อ่า
โอเคมันมีแข่งขันจริงๆ
เอ้ยมันไปได้นี่หว่า
เออมันมีแข่งขันจริงๆด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยเราจะดูแลเขาถูกไม่ใช่ห้าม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 หมดเลย
อ่า อ่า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  อืม โอ้ทุกวันนี้ห้ามไม่ได้ยิ่งห้ามยิ่งเละ
ใช่
ต้องต้องนั่นแหละต้องต้องต้องแบบเหมือนปรับตัวเป็นพวกกับเขา
ต้องเป็นพวกกับเขา
ว่าเป็นยังไง
อ่าตามนั้นก็นะก็เอาใจช่วยทั้งน้องๆแล้วก็ทั้งผู้ปกครองด้วยเพราะว่าจริงๆมันมันคุยกันได้ต่อให้เราอยู่คนละเจนแต่ว่าคุยกันอะสื่อสารกันดีที่สุดเออทีนี้เอาเรื่องราวแบบของการทำงานร่วมกันพี่บูมีอะไรประทับใจในผู้ชายคนนี้บ้าง
ครับ ครับครับ พี่แว่นเป็นคนทำงานจริงจังพี่แว่นเป็นคนที่ผมมีความรู้สึกว่าทำแล้วรู้สึกสบายใจเพราะมีความรู้สึกว่าแกมีหนึ่งเลยแกมีความเป็นผู้นำ
อืม อ่า
สองแกมี vision อะไรใหม่ๆตลอดเวลาต่อให้บางทีเพี้ยนบ้างไม่เพี้ยนบ้างแต่มันหยิบเอามาปฏิบัติได้ตลอด
แต่ว่ามันต้องลองไงมันต้องลองอ่ามันต้องลองใช่ไหม
แล้วมี
ใช่ครับ
อ่าอ่า
มีไอเดียมีไอเดีย
อ่าอ่า
ใช่แล้วแกเป็นคนที่ผมมีความรู้สึกว่าแกเป็นคนที่มี
อะไรอย่างเงี้ย
เขาเรียกว่าอะไรจุดยึดเหนี่ยวที่แข็งแรงอ่ะ
อืม
ผมว่าแกก็เจอในคนที่ผมพูดตรงนะ ก็มีคนที่ไม่เห็นด้วยพี่แว่นบ้าง
อ่าอ่าอ่า
มีคนที่ด่าพี่แว่นบ้างแต่พี่แว่นไม่เคยตอบโต้
อ่า อืม
แล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ
เอ้ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีของเขานะเจ๊ก็เจ๊ก็ดูเขาอยู่นะ
อ่าผมผมรู้สึกว่าผมผมก็เรียนรู้จากพี่เขา
อ่าอ่า
ผมผมเคยเคยเคยมีไอ้ถ้าย้อนไปนิดนึงอ่ะมันจะมีช่วงไอ้วงการอ่ะมันจะมันมันจะเปลี่ยนเทรนด์ตลอดแหละ
อืม อ่า
อ่าอ่า
แล้วผมบอกว่าเฮ้ยอาร์ตโค สตรีมเมอร์ต้องมาว่ะ
อ่า
ผมผมกล้าพูดนะว่าในประเทศไทยเนี่ย
อืม
MiTH เนี่ยน่าจะเป็นสโมสรแรกที่แบบเรามา
เป็นเจ้าแรกๆอ่าซึ่ง
ให้ความสำคัญกับสตรีมเมอร์มาก
อืม
ปัจจุบันนี้ทำกันทั่วเลยนะ
อ่ะใช่ครับใช่ครับก็คือมันมันเทรนด์มันมาอย่างเงี้ยเพราะว่าผมดูเทรนด์จากต่างประเทศแล้วอย่างเงี้ย
เออเออเออ อ๋อคือ
คือหน้าที่ที่พี่โค พูดถึงจะสื่อก็คือน่าจะเป็นไอเดียอะไรพวกนี้ที่แบบ
ที่มันแบบใหม่มากๆ
ใช่ใช่
แบบ
ใช่
อะไรเงี้ยเนอะ
ใหม่
แล้วมันก็เกิดขึ้นจริงไงเราทำงานเราสัมผัสได้
อ่
นะ
แต่มันอาจจะมีไอเดียที่มันว่าวก็มีนะ
า
ก็มีก็มี
มันต้องมีอยู่แล้ว
ก็มี
มีอ่ะไหนเอาไอ้ที่สำไอ้ที่ success สำเร็จมีมีอันไหนที่ว้าวไหมอ่ะ
อาร์ ที เอส Thailand
อ่า
คืออะไรอันนั้น
เกมแบบพวกแต่ก่อน MOBA ไม่ฮิตไง มันยังไม่เกิดขึ้นในในโลกนี้
อืม
มันจะเป็นแบบ
อืมอืม
อาร์ ที เอส ก็คือเกมแบบ Real Strategic อะไรทุกอย่างนะเนาะ
อ่า
เกมวางแผน
แบบพวก StarCraft อะไรพวกเนี้ยเรา
อ่า
เอาง่ายๆ เอฟ พี เอส Thailand คือ shooting
อ่า
ทำ community success ระดับหนึ่งละ
อ่า
อ่ารอดแล้ว
อยากทำ อาร์ ที เอส บ้าง
อ๋อ
ศูนย์รวมของคนคนเล่น
อ๋อ
MOBA
อ่า
อาร์ โอ วี Dota ทู นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ประมาณอย่างนั้น
ไม่ work
ไม่ถึงปี
อ๋อไม่ถึงปีก็สำเร็จแล้ว
ไม่โหเละเทะหมด
เละเทะ
ไม่แต่มันก็ได้เรียนรู้จากฟังก์ชันนี้ไง
จับไม่ได้
อ่าว่ามันไม่ work
ไม่เราไม่ถนัด
อ่า
มัน work มัน work แต่
มันมันอาจจะ work
แต่ว่าแต่ว่าเรา
เพราะว่าเราไม่
แต่เราไม่ถนัด
ไม่ถนัดอ่าอ่านี่ก็เป็นเป็นอีกมุมที่ดีเขาก็ไม่ได้โทษว่าเป็นคือเขาก็มองที่ตัวเองว่าเฮ้ยอาจจะเป็นเพราะกูไม่ถนัดเว้ยก็
ใช่ มันก็ได้เรียนรู้ ใช่ใช่
ผมว่าการเป็นครีเอทีฟที่ดีคือมึงพูดไปเถอะหรือว่ามึงคิดมึงจดเถอะมึงคิดเหี้ยอะไรออกมึงจดไว้ก่อน
อ่า ซึ่งเท่ากับว่าตอนนี้คุณคิดและตอนนี้มีน้องๆมา support คุณแล้ว
ใช่ใช่ทุกฟังก์ชันครับ
อ
อืม
ทุกไม่ว่าจะเป็น เอ พีเอส
่า
นะมีอะไร เอ พี เอส ผมก็จะบอกโคกับอาร์ต
อืมอืม
พี่โคพี่อาร์ตว่าเฮ้ยอย่างนี้อย่างนี้
นี่กำลังจะเทรนมาอะไรหรือ
เออเออ
เอ็ม ไอ ที เอส ก็
เปล่า
เออ
เหมือนกันหรือว่าแม้แต่คิวบอยบางทีคิดอะไรออกเป๊ะ
อืม
เอาเลยจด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 พิมพ์พิมพ์ไว้
เมาเมาเบียร์อยู่ ไม่จดด้วย โทรน้องเบนซ์เบนซ์มึงจำไว้นะ เมาเมากูพูดอะไรกูจำไว้นะไอเดียอย่างนี้ปั๊บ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 
เออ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 
แล้วผมโชคดีที่มีน้องแบบไปย่อยต่อ
อ่าก็ถือว่าอันนี้ก็ถือว่าชัดเจนแล้วพี่บูมีอะไรเป็นห่วงผู้ชายคนนี้บ้าง
อยากให้แกมีครอบครัว
เหรอแกก็มีนะก็มีเมียเป็นพันนะแก
เออ เยอะไป
ไม่มีเมียทีนึงก็สามสี่พันน่ะ
อยากอยากอยากให้แกเหมือนแบบอยากให้
แปดพัน
อ๋อโอ้โหเล่นตัวท็อปเลย
อยากให้อยากให้แกมีคนดูแลในช่วงที่แกแบบอยากพักผ่อนอยากให้แบบเอ้ยมีทานข้าวด้วยกันกินข้าวด้วยกัน
อ๋อ อ่าเหมือนแบบมีอีกฟังก์ชันหนึ่งของชีวิต
อ่าเพราะผมกับอาร์ตก็มีแล้วไง
อืม อ่าอ่า
อ่าสมมติวันหยุดเนี้ยไปด้วยกันอ่าถ้าแกไปคนเดียวเงี้ยมันก็ดูแบบ
อ่าก็จะได้เปลี่ยน เปลี่ยนมุมและเปลี่ยนมุมว่าเอ้ยตอนนี้เริ่ม
อ่า
อ่าอ่า
มีเป็น
อ่า
อ่าเข้าใจเข้าใจ
ครอบครัวใหญ่เป็นอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอะไรอย่างนั้นถ้าผมห่วงผมห่วงเรื่องนี้
เออเออ อ่าอ่าแล้ว
มีมีแล้วครับสองสามคน
เหรอ
ครับผม
แป๊บนึงนะกูว่าน่าห่วงตรงนี้แหละ
หยอก
<laughs> ห่วงตรงมันมีเยอะไปเนี่ย
หยอกหยอกคนเดียวคนเดียว
เออเออเออคนเดียวนะมีนะ
มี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 ครับมีครับ
ยินดีด้วยแล้วพี่แว่นน่ะ ทำงานกับผู้ชายคนนี้น้องคนนี้เป็นไงบ้าง เพื่อนคนนี้เป็นไงบ้าง
อยากจะฝากที่จริง เรียกว่าเป็นเพื่อนกันได้แล้วนะแบบอาอายุก็ไล่เลี่ยกัน
อ่าอ่า อยู่กันมาขนาดนี้แล้วด้วย
ใช่เขาเป็นคนจริงจัง กับเรื่องงาน
อืมอืม
เฮี้ยๆแบบผม
คือจริงจังมาก
สมมติผมจริงจังร้อยไอ้นี่แม่งร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบอ่ะ
ๆเลยเราไปอีก
ใช่แล้วก็จะแรกๆนะตอนตอนหลังๆนี่น่าจะโอเคแรกๆคือเสพคอมเมนต์เสพ
อ๋อแล้ว
feedback ที่แม่งแบบ
แล้วขึ้นแล้วขึ้น
ขึ้น
อยากจะให้ดีอ่ะ
อ่าเข้าใจ
อยากจะ
เออ
เข้าใจเข้าใจ
ให้ดี
ดูทุกคอมเมนต์ผมก็บอกอย่าไปอ่านเลยครับพี่ไอสัตว์อ่านหมด
อืมอืม ไม่ครับไปงั้นแหละ
เข้าไปงั้นแหละอย่าไปอ่านเลยอย่างอย่างผมเนี่ยอ่านนะแต่ทำอะไรกูไม่ได้เออคือแบบอ๋อโอเค
อืม อ่านแล้วผ่านเลย แต่นั้นอ่านแล้วอาจจะ
ใช่ใช่ใช่
stuck นิดหน่อยติดนิดหน่อย
ไอไอเรามันล่างทองแล้วไงเราแบบกูแบบ
กูพ้นมาแล้ว
มาเลย ด่า
อะไรก็ได้
ด่าแล้วไงวะอ่าด่ายังไงวะยังไงวะ
เออเออเออ เออ อืมอืม
กูก็แคร์คนที่กูแคร์คนที่กูทำงานกับกูอะนึกออกปะ
อ่า เอ้ยประโยคนี้ดี
แต่นี่คือแบบอยากอยากให้ดีอยากให้อะไรเงี้ย
ใช่อยากให้ดี
ผมผมแค่เป็นห่วงตรงนี้แต่ว่าหลังๆมาเริ่มดีขึ้น
อ่า
ครับ
แล้วก็เป็นห่วงเรื่องสุขภาพ
อ่า อ่าเพราะทำงานหนักกันทั้งหมดนะ
เรื่องสุขภาพ ทำงานหนักแล้วก็ไอ้เรื่องหัวใจไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ่าอ่าอ่า
ก็เป็นเป็นอะไรนะ
เต้นหัวใจเต้นผิดจังหวะครับ
เป็นผิดจังหวะ
อ๋อเป็น arrhythmia ที่อย่างมะหัวใจเต้นตี ฮะ
อะไรนะ
ไม่เป็นไรข้ามไปเลยตรงนี้
ไอ้เหี้ยเพิ่งเคยได้ยินเมื่อกี้
บางบางทีมันก็จะพุ่งแบบปั๊บปั๊บปั๊บอะไรเงี้ยอ่า
อ๋อคือแบบบางทีเอาไม่อยู่อะไรเงี้ยอ่ะก็เป็นห่วงสุขภาพซึ่งกันและกันทีนี้พูดถึงผู้ชายที่ไม่อยู่ตรงนี้บ้าง
ใช่ใช่ครับ
<laughs> ซึ่งแม่งเป็นคนนัดให้แล้วแม่งก็ไม่มาเวรจริงๆคุยกับมันไว้นัดกันมาเออโอเคเจ๊เข้ามาตรงนี้นะเดี๋ยวอยู่กันคุยกันอย่างนี้
เอาเอาเอาใช่เหรอ
คีรอสเอาจากพี่แว่นก่อน
ก็
ทำงานกับคีรอสมาเป็นสิบสิบปีแล้วไอ้น้องคนนี้เป็นไงบ้าง
ดีทุกอย่าง
อืมยกเว้นกูว่าต้องมีคำว่ายกเว้นถ้าดีถ้าถ้าพูดว่าดีทุกอย่างต้องมีแต่หรือยกเว้น
ดีทุกอย่างน้องน้อง support ทุกอย่างหมดแต่อยากให้ให้ถ้าน้องอาร์ตได้ดูนะเชื่อว่าดูอยู่แล้วก็อยากให้เพิ่มเรื่องอ่าความกล้าในการตัดสินใจเขายังขาดเขายังขาด
อ่าอ่า อ๋อ เขาอาจจะยังเกรงเราอยู่บางทีเขา
เหมือนแบบเหมือนแบบเขาอยู่เขาอยู่กับผมตอนแรกนะ
อืมอืม
ผมก็ตัดสินใจให้
เคาะให้หมด
บอมมามีพี่โคเข้ามาช่วยพี่โคก็ช่วยมันกลายเป็นว่าบางทีหน้างานเขา
อ่าพี่พี่ อ่าพี่วัวเคาะให้
เขาอาจจะไม่ได้ใช้ skill ในการตัดสินใจนี้อะไรเงี้ย
อ๋อลุยเลยอาร์ตกล้าหน่อยเว้ยน้องอะไรอย่างงี้
อืม
ก็จะมีแค่แค่ตรงนี้
อืมอืมแล้วเป็นห่วงไหม
ทีพีกับเรื่องอื่นนี่ตัดสินใจไว้ไวแบบ
อืมเรื่องนั้นน่ะแค่รูดดูก็โอเคเคาะอันนี้เลยตรงปกใช่ไหมพิมพ์ถามก่อน
เออ เดี๋ยวนี้ไม่มีมากกว่านั้นด้วยว่างไหม เดี๋ยวจัดให้
จัดหาแล้วตอนนี้
อ๋อเออเลยนี่เป็นธุระจัดหาเลยเหรอ
เป็นธุระจัดหา
เราจัดหาแล้ว
โอ้หนักแล้วนะ
จัดหาแล้ว
เออแล้วแล้วมีอะไรเป็นห่วงเขาคีรอส
ก็ น่าจะห่วงเรื่องสุขภาพด้วยเหมือนกัน
สุขภาพเนาะ
อ่า
อ่าอ่าเพราะว่าอาจ
อืม
เพราะว่าอายุก็เริ่มเริ่มเริ่มเยอะละ
จะทำงานหนัก เริ่มเยอะก็หมดแล้ว
สามขึ้นหมดแล้ว
ก็จะสามขึ้น
เออเพราะว่าบางทีเนี่ย เราลืมตัวนะบางทีนะเราคิดว่าเราเหมือนเดิมนะทำงานเหมือนเดิมแต่อย่าลืม
อืม
อย่างอย่างเจ๊ยังดีนะได้มีวิ่งได้มีเตะบงเตะบอลอะไรบ้างแต่นั่นไม่เลย
อายุมันมากขึ้น อ่าอ่าอ่าอ๋อแต่ ไม่เอา
ไม่เลยนี่ก็ไม่อันนี้รู้อยู่แล้วเพราะหัวใจ
อันนี้เขาเขาเขาไม่พร้อมอ่าอ่า
ไอ้นั่นอ่ะพร้อมทุกอย่าง แต่ไม่เลย
ซื้อรองเท้าวิ่งมาเห็นพี่วาดวิ่งแรงไงเลยซื้อมา
เออ เออเออเออ และอันนี้เขาเป็นตัวอย่างที่ดีนะเขาจากฟูฟูแล้วลงมาลีนอย่างนี้นะ
อืม
แล้วตัวนั้นนะ
รองเท้าวิ่งนาฬิกากามินตัวท็อปสองหมื่นสาม
ครบหมด
ครบไอ้ตัวนี้ฟังก์ชันต้องครบ
นักกีฬาสายอุปกรณ์
อืม
ใช่อ่ะเตะบอลนี่ต้องถุงมือ
เออ
ดี เค อาร์ รองเท้านี่ต้องสตาร์ทเจ็ดแปดพันลงไปยันแม่ว้าว
รองเท้าโอ้โห รองเท้าวิ่งนี่โฮก้าตัววิ่งคาร์บอน
โอ้แบบสปริงเลยเด้งอย่างเดียว
ถามว่าเคยวิ่งไหมไม่
ไม่
แล้วตอนนี้รองเท้ากาวหลุดหมดแล้วนะ
เออ มันอยู่ไหนแล้วตอนนี้
หมดอายุแล้ว ก็อยากให้น้องไอ้
อ่ะเป็นห่วงเขาเรื่องนี้
นิดหน่อยนิดหน่อยแล้วกัน
สักนิดนึงออกกำลังกายหน่อยเว้ย
เออ
อ่าอ่าแล้วแล้วพี่วัวในฐานะคนที่ใกล้ชิดมากกว่าพี่แว่นอีกนะสำหรับคีร้อนี่เขาเรียกเคียงบ่าเคียงไข่กันมาเลย
เออ ครับ
ไหล
เออนั่นน่ะ
ไล่ผมผมห่วงถ้าห่วงเนี่ยเรื่องงานก่อน
อืม
ถ้าเรื่องงานอยากให้อาร์ตแบบมั่นใจตัวเองอะ
อ่าเหมือนมองเหมือนพี่แว่นนะ
ผมมีความรู้สึกอาร์ตเป็นคนที่เห็นอย่างเงี้ยเจแกเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจตัวเอง
เอาเหรอ
บางทีจิตตก
อ๋อบางทีแบบเกรงใจคนนั้นเกรงใจคนนี้ไม่กล้าตัดสินใจ
เอ้ยพี่ผมทำงานดีป่าวะพี่
อ๋
อืมอืมอืม
อะไรอย่างเงี้ย
ออ่าเป็นอย่างนั้นไป
อืมอืม
คือผมมีความรู้สึกว่าอาร์ตเป็นคนทำงานดีในฟังก์ชันที่อาร์ตถนัดด้วยแล้วก็ตอนนี้ก็
อ่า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 
มีการเหมือนแบบมีทำฟังก์ชันอื่นได้ได้แบบ
อ่าคือเพิ่มแล้วนะเพิ่มนะอ่า
ครอบคลุมมากขึ้นแล้วเป็นตัว
อ่า
compromise องค์กร
อ่า
ผมว่าเป็นคนที่สำคัญแต่ผมว่าเขายังไม่มั่นใจ
อ่าอ่า อ๋อ
อืม
ถ้าห่วงเรื่องงานคือห่วงนี้อยากให้อาร์ตแบบมั่นใจในตัวเองในการทำงาน
อ่าแล้วถ้าส่วนตัวเรื่องส่วนตัวมีอะไรห่วงครับ
เรื่องส่วนตัวเนี่ยห่วงเรื่องความไวครับ
อ๋อเขาเสร็จไวเหรอ่ะ
ไม่ใช่ มันชอบขับรถเร็ว
อืม
อ๋
อ๋อ
ผมห่วงจริงๆแล้วผมเป็นคนกลัวความเร็ว
อ
พูดตรง
แล้วคุณออกรถสปอร์ตมาทำช่วยอะไรวะคุณวู
ๆขับร้อยหนึ่ง ขับไปชิว
แต่แต่แต่อาร์ตขับไวจริง
เหรอแล้วมันทั้งมอไซค์ทั้งรถใหญ่เลย
ๆใช่ใช่
โห
เนี่ย
ใช่
มอเตอร์ไซค์เพราะอ่าเขาจะชอบนำกับพี่บอยมิโนรุ
อ่า
อ่าอ่า
แล้วมอเตอร์ไซค์ผมอะไทเกอร์เนี่ย มิดไมล์ได้สองร้อยยี่สิบ
โอ้นี่ก็
ตามแม่งไม่ทันอะ
เจ๊มันมีพีคกว่านั้นอีกนะไอ้สองร้อยยี่สิบเนี่ยไม่มีประกันไม่มีอะไรทุกอย่างเลย
เออเออชิบหาย
จนเนี่ยผมเลยต้องบอกมึงทำสักทีจนทุกวันนี้ทำหมดแล้ว
ไม่ได้นะ
อ่า
อ๋อ
แต่ว่าก็ยัง
คือตอนนั้นจะใช้ชีวิตแบบสุดเหวี่ยงมาก
สุดเหวี่ยงจริง
ก็ยังสุดโต่งอยู่ตอนนั้น
อ่า
ใช่ประกันรถก็ไม่มีประกันสุขภาพก็ไม่มีไม่มีอะไรเลยคือเอาถ้าเททีนึงอะ
ก็คือแยกย้ายเลย
ไม่ได้
ก็คือเอาผ้าเอาผ้าดิบกรอบห่อกัน
เลยจริง
จองจองวัดเลยอ่ะจองวัดเลยอ่ะ
ทีเดียวเลย เออไม่ต้องจองมันเพิ่มเพิ่มไหม้แล้วอ่ะ
เออ
อ่าก็ก็เป็นเรื่องที่เขาเป็นห่วงกันทีนี้มันไม่อยู่เมาส์มันหน่อยพี่แว่น
ครับ
มีเรื่องไหนที่แบบฮาฮาอยากให้แฟนๆได้แบบรู้เรื่องหน่อย
โห
เรื่องไหนที่แบบไม่ค่อยได้เล่าที่ไหนหรือไม่เคยเล่าเลยก็ได้นะลองดูเอาที่แบบเต็มที่ไปเลยออกอากาศได้ไม่ได้ช่างแม่งมัน
โห
เอาเลยลุย
พูดได้
ได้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 เอาหน่อยเอาหน่อย คือเอาดูที่อยากกระทบเราอะ
ไอ้เหี้ยส่วนมากกระทบ
เราเราหน่อยเราหน่อยเอาฮาฮาหน่อยมันไม่อยู่นี่มันต้องโดน
ผมผมได้งานอยู่สองเรื่องนะ
เอาเลยพี่วัวหน่อย
เกาหลี
อ่า
ไอ้เกาหลียังไงฮะ
เกาหลีเนี่ยไปเป็นผู้ช่วยผมตอนนั้นไปทำงาน พับ จี Nation Cup
อ่า
ก็ไปก็ก็จะมีไอยอนไอยอนไอยอนจะเป็นล่ามเป็นคนเกาหลีแต่อยู่ที่
อ่าอ่า
อ๋อไอ้ไอ้ที่ที่ตัวสูง
ไทย อ่าซึ่งหน้าตาดี
อ้าวเชื่อถึกถูกเฉยเลยเว้ย
ถูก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 แล้วมันมันก็เป็นล่ามให้ด้วย
อ่า
อ่า
ไออาร์ตก็ตามสไตล์แบบเมื่อกี้ ไอยอนมึงพูดภาษาเกาหลีได้นี่หว่ามึงก็เปิดเว็บให้กูดู
เฮ้ยมึงจั่วให้
อ่
สิวะ
หน่อยดิจั่ว
า
เออไอยอนก็โอ้โหพี่นี่เว็บนี้นี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บรีวิว
ให้หน่อยเออเออ อันนี้คือแปลแปลมาแล้วนะแปลมาแล้ว
อ่า
รีวิวเป็นชั่วโมงผมก็อยู่ในห้องด้วยสักพักเอาว่าติดแม่งไปด้วยตามไปเป็นเพื่อนแต่ไม่ได้ไปนะ
อ่า เออ ไปดูไปดู
มันก็จองเรียบร้อยแล้วไปที่เมียงดงจำได้เลยนั่งแท็กซี่ออกจากโรงแรมไปไอยอนพาไปผมก็นั่ง
อืม
อ่า
หลังไปวูบพอถึงนัดกันตรงรถไฟฟ้าเมียงดง
อ่าอ่า
เห็นเขาเดินมาไกลเลย
เฮ้ย
คิดแม่ทรงดีเว้ยเฮีย
เฮ้ยใช้ได้เว้ย
อ่า
ผมก็แบบไอ้เย็ดแม่นายอิจฉานี่พูดตรงๆนะพอเขาเดินมาถึงปึ๊ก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 พอถึงปั๊บคุยกันปั๊บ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 เอาเข้าไปรับคนไทย
เออเออเออ
คือที่มึงคุยมาเป็นภาษาเกาหลีนะไอยอนคุยแล้วพี่เห็นอารมณ์หมาไม่ได้แดกข้าว แล้วยามันเป็นคนเนี้ยบเรื่องพวกเนี้ย
เออ
มองแบบลงรถไฟใต้ดินอ่ะ กูแบบเฮ้ยเพื่อน
หน้าหน้าหน้าอยู่เงี้ย
คือกูแบบกูเข้าใจมึงมาก กูเข้าใจมึงดีเลยจะรีวิวเป็นชั่วโมงเลยอันนี้เรื่องแรก
เออเออ เออเออ เออเออ
เรื่องสองเชียงใหม่ไปทำงาน
อ่า
อ่า
ไปทำงานเคาน์เตอร์นี่แหละพี่บาสไม่ได้ไป
อืม อืม
แล้วแมตช์วันนั้นน่ะมันชนกับที่มิดพับจีต้องคัดไปเยอรมันไอ้ไปยูเครนพอดี
อ๋อ อ่า
โอ้โหแล้วเราเตรียมทีวงทีวีในห้องพักไว้ที่เตรียม เอช ดี เอ็ม ไอ ไว้พร้อมคือเตรียมจากกรุงเทพเลยเพราะเรารู้ว่ามันไทม์ไลน์
อ่า
เราจัดเคาน์เตอร์เสร็จปุ๊บเราจะกลับมาดูโรงแรมแล้วลุ้นให้น้องเนี่ยไปยูเครนพร้อมกันอ่าไปกันสามคนเมแทนไปทำเซิร์ฟเวอร์
อ่า เชียร์เชียร์เชียร์
อ่า
อ่า
ผมไม่อาร์ตเสร็จปุ๊บงานปุ๊บเราก็ซื้อข้าวมากินกันในโต๊ะทีวี
อ่าเตรียมพร้อมแล้ว
เอช ดี เอ็ม ไอ มาพร้อมจากกรุงเทพเลย
เออเออเออ
อาร์ตไปไหนวะ
เออ
ไปแล้วโรงแรมข้าง
อ๋อคงไปหาสายเพิ่มละมั้ง
ๆอ่าคงไปดูงานอะไรอย่างเงี้ย
เออคงเออ
โรงแรมนี้นอนไม่ค่อยสบาย
นอนไม่สบายก็เลยไปนอนโรงแรมข้างๆใช่
ห้องมันเบียดอืม
อืม
ก็จบไปแล้วเกมหนึ่ง
อืม
สองเกมก็ยังไม่มา
ไม่มาสักทีเว้ย
ตอนนั้นเกมหนึ่งชั่วโมงหนึ่งนะ
มามา ชั่วโมงนะ
พับจีอ่ะ
โอ้ยนี่สองเกมนี่สองชั่วโมงแล้วนะ
ใช่ ไม่มากลับมาเลยเกม
อืม
อ่า
เกมสามกำลังเริ่มน้องน้องกำลังแบบ
อ่าอ่า สองชั่วโมงกว่าแล้วเออ
เขาก็มานั่งพุมพำพุมพำแล้วพี่โคตรดีเลยพี่สุดยอดพี่แล้วปุ๊บปุ๊บไปอีกรอบ แล้วนี่ฮะให้เจนึกถึงตอนที่นั่งภาคอ่ะ แล้วลุกขึ้นมาแล้วบอกสุดยอดเลยครับอ่ะมันกลับมาเกมที่สี่ กำลังจะได้แชมป์พอดีเพราะปั๊มเฮ้ยเราได้ไปเหรอโคตรเจ๋งเลยว่ะพี่
เออ
มึงมาจากไหนเนี่ย
มึงรู้บ้างไหมเนี่ยว่าเกิดอะไรขึ้น
เอามาถึงจบแล้ว
จบแล้ว
สองรอบจบแล้วเรียบร้อย
สองรอบจบแล้วจบแล้วจบแล้วแต่ว่ามันมา
จบ
timing พอดีที่เกมจบพอดีไงแล้วเห็นมิดได้ไปพอดี
มันรู้ เผลอๆนะมันเปิดมือถือวางไว้
ดูดูตลอดดูตลอด
ดูไว้เปิดเสียงไว้
แม่งมาเหมือนเนียนเป็นภาคเลยไอ้เหี้ยน้องเล่นโคตรดีพี่สุดยอดกูกับไอ้แทนมองหน้ากันเย็ดแม่มึงอยู่ตลอดเลยดิ อะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างงี้
เออก็เป็น
เป็นตอนเฮลเฮลวัยรุ่นวัยรุ่น
เป็นเรื่องที่แบบน่ารักน่ารักก็เป็นทุกคนมีแหละ
ครับ ของผมมีอยู่เรื่องหนึ่งสั้นๆสั้นๆสั้นๆ
เอาแล้ว เอาแล้ว
อันนี้จะเป็นเรื่องเขากับน้องไก่
อ่
อ่าว่าที่
อันนี้เป็น
า
ภรรยาภรรยาเขาแหละ
ภรรยาเขาก็คือ
ภรรยาคนปัจจุบันเขาอะ
เขาเล่าให้เออมีมีอนาคต
มี
ก็หมายถึงภรรยาคนนี้แหละ
ด้วยเหรอ อดีตอ๋อ
อะไรเนี่ย
เออคนนี้แหละเออ
มีคนเดียวจะพูดปัจจุบันทำไม
เออโทษทีโทษทีโทษที
มึงมึงอย่าไปขยี้เนี่ยตีสองเริ่มถักแล้ว
แบบอาร์ตเขาจะเป็นคนเนียบๆอย่างที่พี่โคบอกแล้วแบบ
อ่าอ่า
เวลาอะไรก็ชอบดึงดึงตึงๆหน่อย
อ่าสไตล์เขา
เขาทะเลาะกับไก่บนทางด่วนเรื่องเฮียอะไรก็ไม่รู้
กูจำได้เลยกูจำได้เลย
อันนี้ไก่เล่าให้ฟัง
เออ
ทะเลาะแบบหงุดหงิดอ่ะไก่ก็ไม่กล้าคุยกับอาร์ตอาร์ตเวลาเวลาเขาเขาโมโหเขาจะแบบนิ่งๆแบบ
เออ อ่าก็คือแบบนิ่งเลยอ่า
แต่เจ๊กันผู้ชมต้องนึกก่อนนะไอคิรอนเนี่ยเวลาโมโหเนี่ยมันจะดึงม่านมาก
เออใช่จำได้
ตึงหน้าตึง
ตอนนั้นที่มันแข่งเกมแพ้มันม้วนจอยจำได้หน้ามันอะ
เออมัน
ได้
เออกะไก่จะคูณสองผมว่าไก่คูณสอง
อ่าเพราะคนคนคนใกล้ชิด
คนใกล้ชิดจะนิ่ง
อืม คนใกล้ก็แบบนิ่งมากกว่าไก่ก็ไม่กล้าคุยแบบ
เออไม่ไม่กล้าเข้า
ไม่กล้าเข้าอาร์ตโอ้ยแบบฟึดฟัดฟึดฟัดหายใจแรง
เออ เออ
ไป แล้วมันมีแบบเขาต้องไปจ่ายตังค่าทางด่วนอะ ไปปุ๊บ
เออ
ปุ๊บตึงอยู่ใช่ไหม
เออเออ
ภาพที่ไก่เห็นอ่ะมันจะต้องจอดแล้วก็จ่ายตังค์
กดกดกระจก
กดกระจก
เออ
กดปุ๊บปึ๊ดปึ๊ดกระจกหลังรถ เป็นกระจกข้างหลัง แล้วก็ไก่บอกว่าอาร์ตก็มีหลุด
กำลัง กำลังแอคเลย
แบบนี้เลย
มีรุ่นข่าว
ซิทคอมสัตว์เลยนะแบบตึงอยู่ตึงตึงแฟนอ่ะ
เออเออ เออ
กดกระจกปุ๊บปุ๊บข้างหลังลงอ่าอย่าลกแล้วทีนี้ยังไงเนี่ย
แล้วเสือกตลกตัวเองที่ตัวเองทำไอ้สัตว์กำลังแอคอยู่
กำลังแอค
เออไม่แต่ก็เป็นเรื่องดีที่ทำให้สุดท้ายก็น่าจะดีกันตรงนี้แหละ
แต่สุดท้ายก็แบบเออเออแบบ
เออก็ติงตองกันไป
ติ๊งตองกันไว้
เออ
นึกภาพออกแล้วแม่งหน้าหน้าตึงๆอ่ะ
นึกออกนึกออก
เออ
มันชอบตึง
กดกระจก เอาไอ้สัส
ไอ้ข้างหลังบ้านเรา
ข้างหลัง
คีรอสฟังเจ๊นะ เลิกซะไอ้เลิกแอคอะ
ไอไอช็อตรถกระจกนี่เห็นได้ชัดเลยผมจำได้จนถึงทุกวันเนี้ย
โอ้ย วันนี้โคตรมันเลยเออการมาคุยกับพี่แว่นกับพี่บูแม้จะไม่มีคีรอสอยู่แต่ว่าก็มีมันอยู่ในทุกช่วงเวลาที่สามคนนี้เขาเป็น
ใช่ครับใช่
ครึ่งชีวิตแล้วกันครึ่งชีวิตแล้วอ่ะเออ
พี่น้อง เอาเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนที่รักกันมากแล้วก็ต้องบอกเลยต่อให้เจ๊ดำเนี่ยไม่ค่อยรู้เรื่อง e-sport แต่ติดตามอยู่แล้วเรารู้เลยว่าสามคนนี้หวังดีแล้วก็คิดดีทำดีอยากจะ run วงการ e-sport ให้มันไปได้จริงๆแล้วก็สร้างอาชีพจริงๆนะอย่างที่บอกไปกว่าหกสิบคนแล้วตอนนี้ที่อยู่ภายใต้หลังคาบ้านนี้นะไม่ว่าจะเป็น MiTH Q Boy Shop หรือว่า
ครับ ครับผม
เอฟ พี เอส Thailand ก็ตามนะ
ครับผม
เอางี้พี่แว่นมีอะไรจะฝากถึงแฟนๆที่สนับสนุนพี่แว่น Q Boy จนถึงปัจจุบันนี้พี่
ก็ ก่อนอื่นขอบพระคุณนะฮะทุกท่านก็คือเหมือนบางคนโตพร้อมกันมา
เออโตมาด้วยกัน
กลุ่มใช่โตมาด้วยกันเออโตมาด้วยกันแบบ อย่างอย่างล่าสุดไปงาน ที จี เอส เนี่ยก็แบบจะเจอแบบเป็นเป็นผู้ใหญ่เด็กผู้ชายโตหน่อยอะไรเงี้ย
อ่า รุ่นรุ่นใกล้ๆเรา
อืม
เออต่ำกว่าเรานิดหน่อยอายุนะอายุต่ำกว่าเรานิดหน่อยแต่แบบเฮ้ยพี่ผมก็ชอบเช็คไง
อ่าอ่า อ่าอ่า
อ๋อดูพี่เกมอะไรส่วนมากจะตอบฟีฟ่าลายสาม
โอ้โห
อะไรเงี้ยเออ
ก็ เจ็ดแปดปีแล้วนะ
ใช่ใช่แบบดูตั้งแต่แบบ
พี่แว่นพาเจ๊งอ่ะ
ดูตั้งแต่เรียนจนมาทำงานอ่ะเออ
เออพี่แอนบาเจ
คือแบบยังไงก็ต้องขอบคุณไว้ก่อนว่าแบบเอ้ย เราเราไปงาน ที เอส เรารู้สึกว่า เหมือนเหมือนเหมือนแบบทำใจไว้แล้วว่าเด็กรุ่นใหม่ไม่ค่อยจะรู้จัก
ไม่ไม่ทันเราแล้วอืมเพราะช่วงหลังเราก็เฟดไปแล้ว
ผมละอะไรเงี้ย ใช่ใช่แต่กลายเป็นว่าแบบโอ้โหยังยืนถ่ายรูปแบบขาขาอ่อนขานี่เลยอ่ะขาเปรี้ยเลยอ่ะ
คือ บอกเลยนะว่ายินดีนะ
เออ
จริงๆเวลาพี่แว่นพี่วูหรือใครก็ตามเนี่ยมีคนมาขอถ่ายรูปพวกนี้เขายินดีมากนะ
ยินดียินดี
ไม่ต้องเกรงใจนะเข้ามาคุยเลยนะยกเว้นตอนที่เขาทำอะไรธุระอะไรสักอย่างสำคัญสำคัญอยู่อ่ะ อืม
ก็มีนะ <laughs> ยอมยอม
ท่านแทรกเข้ามาเลย
<laughs> เอามือบังไว้
พี่ฮะถ่ายรูปหน่อย
ก็แหละขอบขอบพระคุณที่ติดตามแล้วก็อย่างที่เจ๊ดำบอกอะเราเราเราทำแบบ
จ้ะ
ด้วยความอยากให้วงการมันเป็นเป็นระบบที่ดีเป็นระบบที่แบบเอ้ยไปในทิศทางที่ถูกต้อง
อ่า อ่า ก็เพื่อเพื่ออนาคตของวงการนั่นแหละอืม
ใช่ใช่เราไม่รู้ว่าสิ่งที่ที่ ฝั่งเราทำเนี่ยจะถูกต้องหรือเปล่าแต่เราอย่างน้อยเราคิดว่าแม่งไม่ได้แย่เว้ย
อ่
แต่
อืม
า
บางบางบาง part แบบบางบางเจ้าบางบริษัทอาจจะมี direction อื่นอะไรเงี้ย
ก็แล้วแต่
อืม
ก็แล้วแต่ถือว่าเป็นเพื่อนร่วมวงการกันไปเรามองทุกคนเป็นเพื่อนไม่ใช่คู่แข่ง
อ่า อ่าอ่า อืมอืม
ใช่ครับ
ถ้าจะแข่งก็คือแข่งกันในเชิงแบบ
การแข่งเกม
อ่
อ่าแบบ
ว่ากันไป
า
แข่งในมุมเออ
คอนเทนต์อ่า
อ่า
ใช่คอนเทนต์แบบ
อ่า
การตลาดนู่นนั่นนี่สนุกสนุกอ่ะอ่า
เออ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 
ก็ ฝากติดตามแล้วก็ฝาก support ไอ้ทุกพอร์ต ทุกบริษัทของของพี่แว่นพี่อาร์ตแล้วก็พี่วู
อ่า อ่
นะฮะ
ครับ
าฝากด้วยก็ขอบคุณแฟนๆนะอ่ะพี่วูจ้ะพี่วู
ครับผม
ผมก็ขอบคุณเหมือนกันครับ คือจริงๆตัวผมเองเนี่ยเริ่มจากการเป็นนักพากย์
อืม
แล้วพอเราเรารู้สึกเลยว่าอย่างผมก็รู้สึกอย่างที่แว่นรู้สึกคือแบบมันคงหมดวัยเราแล้วล่ะ
อืม
แล้วเราก็มาทำหลังบ้านด้วยเรามา push เรื่องทัวร์นาเมนต์เรามา
อืม เออ
push เรื่องนักกีฬาอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าเฮ้ยพอมีคนเข้ามาขอถ่ายรูปก็ขอบคุณ ขอบคุณที่เห็นในสิ่งที่ที่พวกเราทำแล้วกัน
อืม อ่าแล้วก็สิ่งที่เราเคยทำไว้อืมอืมอืม
ใช่ครับอันนี้ขอบคุณจริงๆครับ ต่อให้เป็นแบบโอ้โหเดี๋ยวนี้ผู้ยงผู้หญิงก็ดู e-sport มากขึ้น แล้วก็เหมือนแบบขอบคุณมากๆค่ะที่มาดูแลน้องๆชุดนี้
อ่า
ขอบคุณมันคือมันเป็นแรงผลักดันเราที่รู้สึกว่าเฮ้ยไอสิ่งที่เราทำเนี่ยมันมีคนเห็นนะแล้วมันก็เป็นกำลังใจเล็กๆจริงๆ
เออเออ
อันนี้ก็ขอบคุณจริงๆครับ แล้วก็อย่างที่พี่บาสพูดครับ ผมก็เสริมแล้วกันว่า ที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำถูกไหม
เออ
เราก็อาจจะมีผิดพลาดบ้าง ถูกบ้าง แต่สิ่งหนึ่งที่เราจริงจังกับมันมากๆคือเราเรียนรู้กับมันทุกครั้ง
นี่
เราเรียนรู้กับมันทุกครั้งจริงๆ แล้วเราพยายามจะทำให้มันไปในที่มันถูกต้องมากที่สุดแล้วกัน
อ่าโอ้โหน่ารักมากวันนี้โอ้ยเต็มอิ่มมากจริงถ้ามีไอคีรอสอีกคนนี่จะดีกว่านี้นะ
ประมาณนั้นครับ
หรือว่ามันจะแย่กว่านี้ก็ไม่รู้นะ
น่าจะฮากว่านี้
น่าจะหา
แต่ไม่เป็นไรไว้คราวหน้าค่อยนัดเจอกันใหม่เพราะว่าแก๊งนี้นี่โอ้โห
เทปเดียวไงเทปเดียว
ไม่เอาไม่เอาไม่คุยไม่คุยไม่คุยคนเดียว
เออ
เอาเอาไม่คุยด้วยแล้วด้วย
ไม่เอาไม่เอาอยากจะให้มาอยู่ตรงนี้เพราะถ้าไม่มีไม่มีมันอันนี้ก็คือไม่มีแล้ว
แม่งกูละชอบจริงเป็นคนนัดด้วยนะ
ด่วนใช่
อ้าวฝากติดตามพี่ๆทั้งสองทั้งสามด้วยรวมคีรอสด้วยนะอ่าแล้วช่องทางการติดตามส่วนตัวล่ะพี่แว่นตอนนี้ส่วนตัวให้น้องๆติดตามที่ไหนเอาส่วนตัวส่วนตัว
ถ้าส่วนตัวใช่ไหม พี่แว่นพี่บาส
อ่า
ก็ทุกแพลตฟอร์ม
ทุกแพลตฟอร์ม
ครับผมพี่แว่นพี่
พี่แว่นพี่บาสติดกันเลยอ่าที่ขึ้นหน้าจอตรงนี้
พี่ครับผม
พี่บัวจ๊ะ
ผมก็วูครับทุกแพลตฟอร์มเลย
สั้นๆเลยนะ
ครับ
V O O บูอ่า
ใช่
ตามนี้ฝากติดตามพี่ๆเพื่อนๆของเจ๊ด้วยแล้วนะกับรายการนี้อุ้ยดีใจมากที่ได้ทำแล้วก็ได้มาคุยกับทั้งสองคนตรงนี้กับเจ๊ดำทอล์คคุยทุกเรื่องกับคนที่อยากคุยนั่นเองวันนี้ขอบคุณพี่ๆทั้งสองจ้าขอบคุณจ้า
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้าเอาอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ก็แล้วกันแล้วอยากให้เจ๊ดำทอล์คไปเจอกับใครไปคุยอะไรกับใครก็คอมเมนต์มาบอกถ้าเกิดรู้จักหรือไม่รู้จักก็พยายามจะ spoil ลูกเพจลูกช่องเต็มที่นะจ๊ะโอเควันนี้เจอกันครั้งหน้ากันแล้วกันนะจ๊ะ
ครับ
ไปเฮ้ย
ไปเว้ย เมียงดงไม่ใช่เรื่องจริง
เรื่อง
ไม่ทันแล้ว
เรื่องสมมุติ
อ่ะตอนนี้เราก็อยู่กับอีกหนึ่งคนที่เป็นภาระของ เอฟ พี เอส Thailand MiTH Q Boy Shop คีรอสสวัสดีจ้ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ซึ่งวันนี้ต้องบอกแฟนๆเจ๊ดำนะว่าถ้าไม่ได้คีรอสเนี่ยเราจะไม่ได้คิวพี่วูแล้วก็พี่แว่นเพราะนั้นขอบคุณคีรอสมากๆเลย
อ่า โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับที่อุตส่าห์สละเวลามานะครับผมมาสร้างภาระ
โอเค โอเค โอเคอ่ะท่านี้แหละไว้เจอกันครั้งหน้านะ บ๊ายบายจ้า
อ่ะ เออบ๊ายบายจ้าเอาจริงอ่ะ
แค่นี้ คัดคัดเลย คัดเลย คัดเลย ขอบคุณคีรอสมากเลย
ติดตามติดตามขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณสำหรับเสื้อด้วย
เออเออเออแค่นี้แหละไม่ไม่ต้องคุยเยอะหรอก ไม่ต้องคุยเยอะพอละ
เสื้อเสื้อสนามศุภนะสวยดี
อืม